ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้อง จอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะ สวัสดีบรรยากาศยามเย็นค่ะพี่น้องตอนนี้สนามเตรียมความพร้อม เราเจอใคร พ่อละพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ได้ตุ๊กตาแบบเบี้ยวๆแท้ <laughs> ป้าไปยิงปืนมาสวัสดีค่ะพี่ <laughs> ได้ยังน้ำโคกฮอน เออ ให้เรียนประสอบมันหนาว
ไปลักนอนอยู่ใส่มาเนาะ
ยุคอะไรนะเขาประสุเมน
อ่ะ
เรื่องของงานส่วนตัว
สวัสดีนะคะ
สวัสดีจ้าได้ตุ๊กตาแบบเบี้ยวๆคักแท้ตุ๊กตา
ไปยิงลูกกระสุนปืนมาโดนแล้ว
อ่ะก็สิยิงเก่งแท้จนว่าได้ตุ๊กตา
หวาย
หลายบ่นางงาน
นะหลาย
ของเยอะนะ เป็นเหมือนตลาดเลยเนาะ
ของแล้วก่อนอาบน้ำแล้วก่อน
แม่แค่สุดบ่มื้อนี้นะ
เขาให้ถ่ายสุนัขเขาให้ถ่ายสุนัขออก
ได้ได้ไม่เป็นไร
เบิดแล้ว
เบิดแล้วแม่
อ๋อ
ยังบ่ทันแดงก็ยังบ่ทัน
เอียง
เล็กก็ตั้งเกีย
พอติดตื่นบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามผมไอ้หวานก็บอกมาให้
ตื่นแต่เที่ยงหุ่นมานอนเลย
ไอ้หวานเอามาให้น้ำไม่ดู
พระชีวิตที่อยู่ตกใจบาโรก
เขาไม่ลูกชิ้นใส่อ้ว
ตกใจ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 
ไอ้หวานอะไรเราบอก
ตกใจ สีขาวมันก็สวยอยู่
นี่ดีสันบ่ได้
เ
ยังบอกได้ไหม
โต๊ะนี่มีปูคอยผัวมา
ไก่บอจากนี่มันแต่กรุงเทพนะไก่บอพี่
2 ชั่วโมงครึ่ง
จะกิโลพอ200บ่
เกิบ
เกิบอันไหน
ยังสาว
ใส่เกิบเยอะมา
คืนนี่เธอใส่เกิบสีแดงไปแหม
นี่เลย
ใส่เกือบกันไปตี
แมน
สลับเกือบกัน
แล้วก็ไปเตะเลขอันตกเขากลางเต็นท์ขาดบุญเลยค่ะ
<laughs>
บออันนี้บีฉันทานก็อาบน้ำแล้วทุกที
เสียอยู่หรอ
แต่เขาว่าอยู่สีไหนนอ
เดี๋ยวเอาเอง
เอาถือดีๆจับดีๆเนี่ยโบะลง
กินข้าวมาและบ่
กินดูงานเนี่ยแหละเขาหอดงาน
เอาบ่มาฮอดงานก็กินก่อน
ว่าขึ้นรถขึ้นอาบน้ำขึ้นมารถก็หลับเลย
บ่คันได้ไปย่างเลาะอยู่ บ่ได้ไปย่างเลาะอยู่แต่มื้อเช้าลงทานไปย่างไปเช้าลงทานประมาณ300 โรงพุ่นล่ะ
ไอแดนบนขึ้นก็นี่
อ๋อลงสามบักใหญ่คนบักหลาย
คนทั้งหลายกินเอาบ่กินเข้าไปกินบ่ได้มันหลายหลายคนมาจากมาแต่ไส
มีรถแห่บ่ล่ะ
ทางนี้ก็เป็นจั่งซี้แหละไปลงทางเขาเห็นเขาจัดใหญ่
แต่ว่าโรงทานดีมาก
แม่นชลบุรีระยองนี่
อืม บัดแลงนี่เต็มแท้
ชลบุรีระยอง
ได้ฉายา
แบบเหมารถมา
จังหวัดเขา
แล้วดิ
เอาเลยเดะ
จัดเต็มอยู่แล้ว
แบบเหมารถมาเอาแบบโอ้โฮ
ผู้จัดการได้ฉายาแล้วดิ
ฉายาว่า
<chuckles>
นักร้องหมอลำเสียงอมตะมานะเพชรบ้านแพง
เออ
ป๊าดอันนี้คือฉายาใหม่แต่ว่าได้อยู่
ฉายาใหม่ พ่อหลอดตั้งให้
พอเราตั้งให้ต้องขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณพ่อหลอดด้วยนะคะ
ป๊าด
ป้าเพิ่นบ่ได้ว่าตั้งให้ผู้ใดง่ายๆดิเพิ่นมาถามหาว่ามึงอัน
พระเอกหนุ่มเสียงอม
อันพิธีกรตั้งให้ถือว่าดีเดะแต่เก่าพิธีกรตั้งให้ดังโลด
แม่น
เพราะว่ามันสิเป็นแบบมันสิเป็นฉายา
ดัง
คือจั่งพระเอกอั่นคือจั่งอั่นพวกอั่นซุมอั่นอิหยังเกาะคือจั่งหมอลำวงอื่นจั่งซี้เนาะเขาก็จะมีฉายาเป็นของเจ้าของ พระเอกนั้นพระเอกนี้เขาก็จะชื่อลำลงหนังนำหนังจั่งซี้เนาะ
พระเอกหมอลำเสียงอมตะ
แต่มื้อนี้สัญญาณบ่ค่อยอำนวยเลยทูโหลดคลิป
พระเอก
มานะเพชรบ้านแพง
พระเอกหมอลำเสียงอมตะมานะเพชรบ้านแพงป๊าดพี่น้อง
เข้าเนาะ
กินเด็กและอมตะ
เข้าตั่ว
บ่ที่น่ะฮะ คืออยู่ได้คิดว่าเราจะตั้งไว้จั่งใดถ้าเราหาบ่ได้แต่ว่าเพิ่นน่ะ
ต้องถามเพิ่นเพราะว่าเพิ่นสิคิดได้เร็วไง
นามเก่าอิหยังบ่ได้มีหยัง
น้ำเก่าก็มีเด้
อิหยัง
เวลาขึ้นฮ้านเพิ่นสิประกาศว่าจั่งใด
พระเอกหนุ่มยอดกตัญญูมานะเพชรบ้านแพง
บ่คือบ่เข้าเสียงอมตะคือกว่า <chuckles> เสียงอมตะเข้ากว่า ได้ล่ะพี่น้อง
เสียงบ่ม่วนดอกแต่ว่าเสียงบ่ม่วนดอกแต่ว่าคน เป็นจั่งใดล่ะ
เสียง
คนมัก
เสียงเป็นเอกลักษณ์นะ
แต่เป็นเอกลักษณ์
ใช่เสียงเป็นเอกลักษณ์นะเสียงหายากอะไรแบบเนี้ย เสียงหนักแน่น
แกไม่กินขนมอิหยัง
เพิ่นก็เสียงบ่ม่วนแต่ว่าต้นทุนหลายคือร้องเพลงเสียงดัง
แม่น เสียงหนักแน่น
เพราะผู้จัดการเขาสอนมาดีแต่ว่าผู้จัดการนี่พลังเสียงหลายแรง
ตอนนี้เสียงบ่มีแล้วเด้อแต่สิเว้าก็บ่มีแล้ว
เป็นหยัง
พูดกับสู่ชีวิตค่ะ <laughs> โยกแบบกั้นหายใจเลย
<laughs>
ยังว่าบ่ร้อนเดะนี่มื้อนี้หม้องนี้
อย่าว่าบ่ฮ้อนเถาะ
บัดเช้ามามันหนาวถามเบิ่ง
มื้อเช้าเย็นแต่หนาว
บัดเช้าหนาวลงมาหนาวบักคัก
ลงรถมา 6 โมง7 โมงอะ
แล้วมันอยู่ข้างเขาไงเขาอ้อมเลยลงรถมาเฮ้อมันหนาวแท้
อยากให้ตอนแลงหนาวๆพอดีๆให้เหงื่อบ่ออกมันยังเย็นอะ
บ่ค่ะบัดแลงหนาวเลยล่ะค่ะคอยเบิ่งเด้อ หนาวแน่นอน 100% ลมพร้อมบัดเช้านี้
หนาวก็หนาวตั่ว
เลิกตีใดนี่
แฮ่งหนาว
ได้ข่าวว่าเลิกตีใด
สอดแจ้งแหละพี่เพราะ
เลิกเช้าเลยล่ะ
สอดแจ้ง
ว่างานเจ้าภาพแหม ชมฟรีสอดแจ้งพี่น้องมาเด้อมาเบิ่ง
ชมฟรีนะคะเด้อระยองค่ะ
มาเบิ่งน้องมานะลำเต็มเรื่อง
ใส่ชุดหยังน้อมื้อนี้ใส่ชุดใหม่อีกแล้วนะ
คนต้องเยอะแน่ๆวันเนี้ยระยองเนาะคนต้องหลายแรงบัดแลงนี่งานฟรีเ
ใช่
พี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเด้อครับเด้อพี่ๆ
บิ่งแต่ บ่ต้องห่วงบัดแลงนี้แต่งานเก็บบัตรก็เต็มอยู่ระยองน่ะ
ทุกผู้ทุกคน
บริงานฟรีนี่เต็มอันเนี้ย
ขอบคุณพวงมาลัยสวยๆจากเมื่อคืนนี้น้ำด้วยค่ะหมอชิดสอง
สะออน
ดีใจมากหมอชิดไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ใช่ แม่ๆเพิ่นฮักเพิ่นหอมหลาย ดีใจนำลูกนำเต้าพี่น้อง
อย่าเปลวเร็ว
ประทับใจ
โอ
คืออ้วนนะหนู้
ร้านไหนน่ะ
หัวบ่
มาข้างหน้านี่
หัวบ่สุกแค่หวาน
ใครอยู่เขตหน้าบาท
อีหมูชอบกินแบบนี้กรุบกริบเนาะ
120เลย เดี๋ยวนั่งกันถึง
ไทย กินแน่นอนบ่เอามาอยู่
เอา
อยากกินบักโขมแม่แซ่บ มื่อนี้มันมีแนวนั้น ไปนอนบ่เมื่อเดินทางไกลก็ต้องนอนเลย
สอดแจ้งแล้วเนาะมาแลงานเจ้าภาพบ่ได้สิเล่นฟรีติ
เอาบ่ดิ
เป็นงานวัดงานหมู่บ้านมันก็สิสอดแจ้งแน่ล่ะ
โอ้ยก็สิกินเยอะกว่าละมั้ง
อะ
มาบรรยากาศแบบนี้ไม่เอาไม่อยากกิน
โอ้นั่น
ขนมอะไร
อย่ามันเจ็บคอ
เกี่ยวน้องรี่ สม
คือแบวแท้มีอันจักอันได้สาว แซ่บบ่
อ๋อเอาสมพอแห้ง
เอารสส้มมาชิมดูรสสับปะรดสับปะรด
นี่เดี๋ยวเอาเลย สมมันแซ่บเราเคยกินอยู่ คือตามงานจังซี่ล่ะแซ่บ
สตรอเบอรี่หนึ่ง ที่เราอย่างหนึ่ง
นอนเปรย์บ่
มันเป็นเจียวหวาน
ไป นอนพักผ่อนกายา
เหมือนเรากินพลาสติกเนาะ
อืมนั่นแหละ
<laughs> บักดาสินอนละพี่น้องให้น้องพักผ่อนซะเนาะ
บ่ได้ว่าสินอนดี
เจ
มันเล่น
นอนเล่นนอนเล่นนอนหัว
เขานอนมาละเมีย
บ่
ต้องพักกันก็จะรับ
ขึ้นทางหอดบ่กูนั่น
ฮะ
ขึ้นหอดบ่น่าก็ผูกสูงหรือบ่ผูกก็ได้ก็บ่ผูกเยอะกันนั่นติดแปลนเวทีพู้น
ไอ้หวานนั่นเป็นแบบ
แล้วมาที่นอนลูก
แต่ว่า ซุมีเริ่มกลับมาแล้วกันการผูกขาเพิ่นเพราะเพิ่นเป็นผูกขาแบบตึงแฮง ผูกขาดีเด่นมันบอกถ้าแข่งกันนี่แล้วได้เลย
ได้
ทีหนึ่งเลย
เออผูกเร็ว
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้สมีเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
เร็วแท้ เร็วแห้ง
บ่เลี้ยวล่ะ
มาถ่ายได้นะคะจะนั่งตรงนี้
เออมาถ่ายได้นะคะยูทูบเบอร์จะนั่งตรงนี้รอ
ยูทูบเบอร์ มือใหม่ก็มาถ่ายได้นะ
มือใหม่มือแก่
เจอกันคลิปหน้ากับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ผุนพุด อันเย่พุ่นก็นั่งถ่ายพี่น้องเพิ่นมา
เฮ้ยเขาจะกินข้าวหมดแล้วนะ
ดูแลน้อง <laughs> เพิ่นร้อน
อย่าลืมนะคะ
เพิ่นสิไป